สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนข้องป้าอ้อยอันนี้ เมื่อวานคลิปเมื่อวานเป็นไงเพื่อนๆกระเป๋าฝีมือป้าอ้อยหน้า สวยปะแล้วเนี่ยก็ขอบคุณนะขอบคุณที่ยังอุดหนุนบอนซี่ด้วย <laughs> อุดหนุนกระเป๋าเพื่อนๆก็ไม่มีงานผ้า ก็บอกเลยก็ต้องห้ารายได้ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็จะมานี้เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเปรียบ บอนซี่กันดีกว่าโอ้ยโอ้ย เนี่ยบอกแล้วนั่งในเนี่ยมันคับเพื่อนๆคับตัวเองนั่นแหละจะไปโทษบอนซี่เพื่อนๆบอนซี่ป้าอ้อยเต็มอีกเลย อยู่ในเนี่ยแล้วป้าอ้อยก็ขยายไว้อะเนาะไอ้แบบหัวๆก็บอกเลย30กระถาง <laughs> ยังบอกลุงบอกลง วันเสาร์อาทิตย์ช่วยกันยกเลยอีโองแตกข้างๆ <laughs> ลุงก็เอาแค่5เวน ก็ต้องขยับไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆแต่ป้าอ้อยก็อยากจะแบบตังให้มันเต็มๆอ่ะนี่แหละก็จะอยู่ในซ่องล็อกนี่แหละถ้าไปหน้าบ้านนี่ป้าอ้อยก็จะแคปเลยเนาะเพื่อนๆ แต่ก็ยากขยายแหละก็เดี๋ยวก่อนให้มันมีตังค์ก็ ช่วงนี้ใช้ตังค์เยอะเพื่อนๆส่งเงินหลาน <laughs> ใครส่งเงินหลานมันป้าอ้อยมาป้าอ้อยต้องส่งเนาะเพื่อนๆกู้เข้ามาแล้วก็ต้องส่ง อู้ยเป็นมาตั้งหลายปีแล้วเพื่อนๆเอ้ยเป็นทุกคนแหละเป็นตั้งแต่ลูกเรียนอยู่ป.5 ป.6 มันกระทั่งทุกวันลูกจบปริญญาแต่ยังไม่ได้ใช้เลยยืมมา30,000ใช้ไปได้5,000เพื่อนๆพูดไม่ต้องอายใครเนาะ <laughs> อ่ะจะมาเล่าเรื่องวันนี้นะเพื่อนๆป้าอ้อยก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยจ้ะที่ช่วยอุดหนุนแล้วป้าอ้อยก็ยังมีบอนซี่มีเรื่อยๆแหละเพื่อนๆเห็นปะราคาพอไปได้มาได้เพื่อนๆแต่บอนซี่ของป้าอ้อยก็คือเป็นบอนซี่ที่แข็งแรง อันนี้รดน้ำมาไม่ไหม้ฉีดมา ไม่อยากจะลดเยอะเพราะว่าวันเนี้ยป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูไร่ย่างก็อาจจะคุยเยอะหน่อยเนาะแต่ก็ชอบคุยไงเพื่อนๆแต่ก็อาจจะไม่ได้ขายของวันนี้แต่ก็มีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะไม่เป็นอะไรโอ้โหไม่ได้ไปยิบต้นนูน แต่ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่าที่ป้าอ้อยลดปุ้ยขี้วัวนะ มันเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนี่แค่ลดอ้าว มาเลยเอียงมาอีกวันนี้ป้าอ้อยมาแต่เช้านะประมาณ3 โมงเช้าเนี่ยเพื่อนๆพอไม่มีผ้าเย็บก็เลยทำคลิปแต่เช้าแล้วก็มานั่งตรงนี้มันจะได้ไม่ร้อนเมื่อวานนั่งตรงหน้าบ้านนั้นมันมืดๆเนาะพอมันอยู่ใต้สังกะสีนั่นแหละเพื่อนๆอยู่ที่หน้าบ้านมันก็เลยมืดป้าอ้อยก็เข้าใจก็เลยต้องมานั่งอยู่ในโรงเรือนของตัวเองนี่แหละเพื่อนๆ ตอนนี้ป้าอ้อยก็จะมาเล่ามาเปรียบเทียบให้ฟังแล้วก็จะพามาดูไอ้บอนซี่ที่ป้าอ้อยใช้หนามขี้วัวนะไม่ได้ใช้ปุ้ยที่เป็นพงๆของขี้วัวลดนะเพราะวันนี้ป้าอ้อยไปเอาขึ้นมาแล้ววันนี้แดดออกดีฝนไม่น่าจะมีพอป้าอ้อยก็เอาขี้วัวนะออกมาใส่ไอ้กระจังพัดลมอยู่ในตะกร้าแล้วจะเกอะแล้วก็จะกรองหนามขี้วัวมันมีกลิ่นน้อยๆละเพราะว่าสับปะรดมันคงหมดเชื้อจุลินทรีย์มันก็คงจะกินคงอะไรป้าอ้อยก็เอาจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวขวด นั่นแหละมันเลื่อยอยู่น้อยไม่เต็มขวดหรอกป้าอ้อยใส่ไว้แล้วเพื่อดับกลิ่นถ้ากลิ่นมันยังไม่หมดให้ไปซื้อนมเปรี้ยวเพื่อนๆมาใส่อีกแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะคนๆแล้วอันนี้ก็จะกรอกใส่ขวดเอาไว้ใช้เพื่อนๆแล้วเวลากรอกใส่ขวดเพื่อนๆต้องมาขายแก๊สออกนะจ๊ะจนกว่าเข้าจะไอ้นี้นะต้องขายฝ้าทุกวันทุกวัน ใช้ได้ประมาณ3 เดือน6 เดือน เราไม่ต้องทำเยอะเพื่อนๆทำไม่ปล่อยนานเป็นปีไม่ดีหรอกสำหรับป้าอ้อยคิดว่าเนาะจุลินทรีย์มันก็นั้นมันไม่เหมือนจุลินทรีย์สร้างเคาะแซงเพื่อนๆมันจะมีประโยชน์ช่วงนี้แหละไม่ไหม้เนี่ยโหกำลังดีแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเห็นพ้นแค่ไหนเพราะว่าทุกครั้งทำมาก็ทำแล้วก็จะค่ายก็เลยไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูวันนี้จะมาให้ดูก่อนจะดูต้องมาเปรียบมวยกันก่อนเพื่อนๆป้าอ้อยก็ค่ายให้เพื่อนไปไล่คนแล้วล่ะ มันวันนี้ป้าอ้อยจะพามาดูเรื่องไก่เพื่อนๆวันนี้ป้าอ้อยมีไก่กี่ตัวป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนมาดูนะ ต้นที่หนึ่งป้าอ้อยจะพามาดูเลย จำได้ไหมที่ต้นใหญ่ๆเท่าอกอ่ะป้าอ้อยก็มีส่งให้ค่ายไปได้อยู่2 คนหรือ3 คนพอป้าอ้อยส่งไม่ได้อีกต้นหนึ่งป้าอ้อยเลี้ยงไว้เองแต่ไม่สามารถยกมาได้เพราะอยู่ในกระบุงเพื่อนๆนักมากเหนื่อย เลยไม่ไหวแต่เนี่ยเขามีต้นเล็กต้นเล็กที่ป้าอ้อยป้าจอมไว้ นี่เข้าขึ้นมาแล้วฟังหัวไหวอะไรข้องตาพอเอามาจากบ้านตาเนี่ยก็ได้มาในนามใกล้ราชาวดีเพื่อนๆแต่ป้าอ้อยก็ต้นนี้เป็นข้องป้าอ้อยเองก็คือต้นนี้แหละต้นนี้ คือเป็นต้นแบบ ไม่ดั้งเดิมหรอกแต่ก็แยกมาจากต้นดั้งเดิมที่ป้าอ้อยค่ายให้เข้าไปที่ประจวบมาแหละอันนั้นนะให้เข้าไปแล้วต้นแม้มีหัวอันนี้ก็แยกออกมาก็น่าจะมีหัวนี่เริ่มกัดซี่ชัดแหละเพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะ เห็นชัดไหมอะเดี๋ยวตามอีกหน่อย นี่ จะได้ชัดๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ขยับไม่ค่อยได้เลยกล้องขยับที่แกคอยจะล้มค่ามันไม่ดีเนี่ยนี่คือกัดซี่ดีแล้วที่มันอยู่ใต้ต้นมะขามที่ป้าอ้อยปลูกไว้ป้าอ้อยไปขุดมาเพื่อนๆเอามาเก็บมันกัดซี่สวย อันเนี้ยมีนามว่าใกล้ราชาวดีป้าอ้อยก็ได้มาในนามใกล้ราชาวดีเนาะเนี่ยเอาใบใหญ่ให้เห็นนี่ก็ใกล้ราชาวดีแต่อันที่จริงเนี่ยก็คือนี่แหละหัวของพวกนี้แต่อันเนี้ยคือมันน่าจะแก้แล้วมันไอ้นี้มันจะกัดซี่ข้าวอันนี้นอนน้อยกินบอกเลยมันมีนอนน้อยนกไม่ยอมกินแต่เพียไม่มีมีแต่นอนน้อยนี่เพื่อนๆนี่คือใกล้ราชาวดีให้ดูตรงหน้าก้านเขาจะเป็นสีน้ำตาลเนี่ยสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาล สีน้ำตาลมีเสี้ยนอย่างนี้แหละ แล้วนี่อันเนี้ยก้านเขาจะออกสีดำน้ำตาลเพื่อนๆมันจะสีคล้ายๆกันเพื่อนๆต้องดูให้ดี แต่มันมีจุดสังเกตคือเนี่ยมันมีกระดูกซี่เขี้ยวเพื่อนๆนี่ก็ซี่เขี้ยวนะจ๊ะกระดูกเขาซี่เขี้ยวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ป้าอ้อยก็ไม่รู้เนาะเนี่ยแต่ป้าอ้อยก็มาดูแต่เนี่ยมันกระดูกดำ เนี่ยกระดูกเขาจะเป็นซี่ดำเพื่อนๆเห็นปะเห็นชัดเนาะชัดไหม สะดือดำอันนี้สะดือจะออกแดงๆเพื่อนๆนี่หูใบเหมือนกันทุกอย่างเพื่อนๆแต่กัดซี่ไม่เหมือนกัน อันเนี้ยป้าอ้อยก็ไม่มั่นใจแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นไก่อมรินทร์ที่มันมีสีขาวๆเยอะมันจะกัดสีขาวมาก่อนสีชมพูแล้วอันนี้น่าจะเป็นไก่ราชาวดีเพื่อนๆ ผิดถูกป้าอ้อยไม่รู้กันนะแต่ความแตกต่างมีแน่นอนนี่นะจ๊ะก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนี่มันสามารถกัดสีขาวได้เหมือนกันนี่เห็นปะแต่อันนี้กระดูกเขี้ยวไงเพื่อนๆอันนี้กระดูกสีดำ เนาะนี่คือความแตกต่างที่ป้าอ้อยพามาดูนะจ๊ะ แต่ป้าอ้อยได้มาในนามไก่ราชาวดีทั้งหมด แต่มันไม่ใช่มันกัดซี่คนละอย่างเพื่อนๆกระดูกก็ผิดกันป้าอ้อยสังเกตมาหลายวันแล้วเพื่อนๆสะดือก็จะมีซี่ดำๆแดงๆนี่แหละแต่เนี้ยจะเป็นสะดือดำกระดูกดำเลยนี่เห็นปะเพื่อนๆ ใบก็จะใบมันก็อันนี้มันจะเคี่ยวเข้มอันนี้มันจะเคี่ยวไม่เข้ม มันมีต้นใหญ่แต่ป้าอ้อยก็ไม่ได้เอามาดูแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งมันไม่มีต้นเล็กต้นใหญ่เหมือนกันคือไก่เดชาเพื่อนๆไก่เดชาก็จะกัดลักษณะเดียวกันแต่จะกัดเป็นผืนใบสีชมพูอ่อนๆไม่ชมพูอมแดงแบบไก่ราชาแต่จะมีกระดูกสีแดงเลยจ้ะเพื่อนๆกระดูกสีแดงเลย <coughs> ใครที่เอฟป้าอ้อยไปนะป้าอ้อยมีป้าอ้อยก็มีนะแต่มันยังไม่โผล่ต้นเล็กๆก็เลยไม่ได้เอามาเปรียบให้ดูได้มันโผล่แค่ไก่ไอ้พวกนี้ มีไก่ราชากับไก่อมรินทร์ ไอ้คอม มันเป็นง่าวเพื่อนๆไอ้โทนป้าอ้อยมันหายไปเลยมันไม่มาเลย แม่พอตัวผู้พอมันได้อายุมันจะง่าวหายไปอย่างนี้แหละเพื่อนๆมาต่อนี้แหละนี่นะจ๊ะนี่คือไก่ราชาวดีอันนี้ไก่ราชาวดีอันนี้น่าจะเป็นไก่อมรินทร์นะจ๊ะเพื่อนๆไก่อมรินทร์ค่ายนะต้นเนี่ยพอป้าอ้อยมีต้นใหญ่ไก่อมรินทร์มีอยู่3ต้นถ้าใครจะรับก็ถักป้าอ้อยได้นะจ๊ะเนี่ยป้าอ้อยไป5ก้อนหัวถ้ามันเป็นฟอร์มกอนะ รอให้มันใหญ่ก้อนน้อยก็ได้มันจะได้สวยนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะอันนี้คือไก่ราชา กับไก่อมรินทร์เดี๋ยวข้อวางแป๊บนึงนะจ๊ะเพื่อนๆข้อวางแป๊บเดียวค่อยๆ อันนี้ ฟอร์มกอป้าอ้อยปาดไว้ขึ้นไว้3ต้นแหละอันนี้คือไก่สุพรรณเพื่อนๆ ไก่สุพรรณจะดูง่ายมากเลยเขาจะกัดเนี่ยสีชมพูทั้งใบลักษณะใบเนี่ยจะเคี้ยวๆอ่อนๆเปื้อๆเคี้ยวๆแก่ๆอย่างนี้อันนี้คือไก่สุพรรณเพื่อนๆมันต้องดูให้ดีนะเนี่ยมันเหมือนกันไงเพื่อนๆนี่มันเหมือนกัน เนี่ยลักษณะเหมือนกันหมดเลยแล้วจะมีไก่เดชาอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆไก่เดชาอีกอย่างหนึ่งนะไก่เดชากระดูกเขาจะเป็นสีแดงแต่อันนี้ไก่สุพรรณเหมือนกระดูกจะเป็นสีขาวๆเนาะถ้าให้เปรียบดูไกลๆใช่ไหม สีขาวฮี นี่แหละหน้าเพื่อนๆก็ดูเอาแต่ไก่สุพรรณนะเขาจะกลายเป็นสีชมพูเพื่อนๆเขาก็จะมีเปื้อๆเคี้ยวๆด่างๆเคี้ยวๆเคี้ยวๆอ่อนๆเคี้ยวๆเคี้ยวอย่างนี้แหละแต่จะเป็นแค่สีชมพูสีของเขาอ่ะเขาก็จะมีแบบเขาเรียกพระหรืออะไรนะขาวๆจางๆมันไม่ชัดเจนเหมือนตัวนี้จ้ะเนาะเราจะดูกันง่ายเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือไก่สุพรรณนะ แล้วอันนี้ก็คือไก่ไอ้นี่ ไก่ราชาเอ้ยคอยมองเพื่อนๆเดี๋ยวเข้ามาแหวะบีบแต่อีกเมื่อวานอุตส่าห์ทำลงคลิปอะไรคมอย่าโดด เดี๋ยวต้นไม้หัก ร้องทำไมไม่ต้องไปตามเข้า ไฟโถไอ้เฮงมันไปเถอะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆต่อไป ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก ไม่เอาเรื่องมึง นี่ อันนี้คือไก่สุดสงวนดูง่ายมากเลยเพื่อนๆนี่คือไก่สุดสงวนฟอร์มกอนะเนี่ยจำได้ป่ะวันนั้นค่าย200ไม่มีใครเอฟป้าอ้อยยังเช้าได้5 เอฟนะตีมือแตกเลยนะนี่ เป็นยังไงเป็นยังไงฟอร์มกอนี่เปลี่ยนกระถางได้3 วันใช่ว่าที่ลงคลิปให้เพื่อนๆเพื่อนก็บอกแล้วมันยากจะโตเฮ้ยไม่ได้เปลี่ยนอันนั้นเปลี่ยนไอ้นี่หกลงคอมยาโดด นี่นะจ๊ะนี่คือไก่สุดสงวนเพื่อนๆนี่หนึ่งตัวไก่ที่ป้าอ้อยมีแล้วก็สะสมนั่นไงว่าแล้ว ไอ้สักกระเบือนี่ อันนี้คือไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามเนี่ยป้าอ้อยรักมากเอฟมาเอฟหมดเงินเป็นพันตั้งแต่สมัยตอนละ200กว่าบาทที่เป็นทั่วงอกอะเพื่อนๆ ไม่โตอันนี้ลูกมันนะจะบอกว่าเนี่ยหัวเต็มอันนี้เลยตอนนั้นอะที่ฟังไว้อะ ไม่มีกระถางไส้เพื่อนๆ เนี่ยหัวเต็มนี้เลยก็ป้าอ้อยสร้างกระถางแหละ8 นิ้วเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเข้าอันนี้คือลูกเข้า เนี่ยอันนี้คือไก่ตัวงามนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าไก่ตัวงามนี่เพื่อนๆให้ดูลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แหละมีตะปุ่มตะปั้มนั่งตุ้มๆตั้มๆอย่างเงี้ยมีนะป้าอ้อยฟังฟอร์มกอขึ้นเยอะแยะหมดเลยนะเนี่ยเลี้ยงต้นเหล็กมันยากไม่ขึ้น เอามันฟอร์มกอแล้วโอ้โห และนี่คือไก่อีกหนึ่งตัวเพื่อนๆอันนี้คือได้มาในนามไก่แก้วตาเสื้อแล้วจ้ะ เนี่ยตอนแรกอะนึกว่าไอ้นี่ นึกว่าเป็นบอลไอ้นี้ก็ยังคิดอยู่ว่าไอ้ไก่แก้วตาเสื้อกูเนี่ยมันไปไหนวะโน่นป้าอ้อยก็มันไอ้นี่ไง มันไม่มีกระถางป้ามันคงยุบแล้วป้าอ้อยก็เลยไปทิ้งไว้ที่นู่นใต้ต้นหูกระจงพอไปดูหุ้ยอยู่นี้เอง ดีใจเลยไปขุดมาเหมือนลุงเอาไปปลูกในดินหมดนี่คือไก่แก้วตาเสื้อนะจ๊ะนี่เขาจะเป็นรูปร่างอย่างนี้พอแก่ๆแล้วเดี๋ยวตาเขาก็จะย่นๆแดงๆอ่ะพอป้าอ้อยได้มาแต่ก็นะซื้อมาต้นเนี่ยใบเท่าเนี่ย400 บาทเอฟมา ก็เลี้ยงมาก็จำหน้าให้เพื่อนได้แล้วนะไม่ใช่หมินบัฟเฟตนะหมินบัฟเฟตกระดูกให้เป็นซี่ข้าวใบซี่ตองอ้อนนะจ๊ะอันนี้ไก่แก้วตาเสื้อจ้ะเพื่อนๆได้มาในนามนี้ ข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆนี่นะจ๊ะไก่แก้วตาเสื้อของป้าอ้อยนี่แหละป้าอ้อยก็จะมีไก่อยู่1 2 3 4 5 6ไก่ทั้งไก่เดชา เหลือกี่ไก่เนาะ ก็จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้จะมีโอกาสได้มีตอนนั้นได้ไก่มาเฮส่วนแต่ไก่ทองมณีนะไม่ได้เอามาเพราะไก่ทองมณีนะมันเป็นไก่ตัวไหม้เนาะที่ป้าอ้อยได้มา ที่ใบม้วนๆน่ะก็เลยไม่ได้ยกมาอยู่ตรงนี้แหละ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็นี่มาเปรียบให้ดูแล้วว่าไก่อะไรเป็นไก่อะไรไอ้จริงอะอยากจะเปรียบแค่ว่าไก่ราชากับไก่เดชาแล้วก็ไก่สุพรรณอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ยากมาเปรียบไก่อื่นหรอกเพราะไก่อื่นทุกคนก็ดูง่ายอ้าวอันนี้ นี่จะมาให้ดูไก่สุดสงวนพอหยิบแล้ว อันนี้คือไก่สุดสงวนโอ้ย เนี่ยไก่สุดสงวนเขาจะกัดซี่แบบนี้เพื่อนๆก็รู้ แต่ถ้าแบบเนี้ยเขาเรียกม้านางพิมพ์นะจ๊ะเห็นไหม มันกัดพิษกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะนี่เห็นไหมม้านางพิมพ์เขาจะกัดออกมาแบบนี้เลยนี่ตั้งแต่หู้ใบเนี่ยลงมาเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ถ้าไก่สุดสงวนนี่มันจะกัดตรงกลางเพื่อนๆมันจะกัดตรงกลางออกมานี่มันไม่ถึงหู้ใบตรงนี้อันนี้มันถึงหู้เห็นป่ะเพื่อนๆ มันพิษกันนะจ๊ะนี่ม้านางพิมพ์กับไก่สุดสงวนนะพิษกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องแยกแยะเวลาไปซื้อไปอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อไปป้าอ้อยวางข้อวางก้อนเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดูอะไรอีกหนึ่งอย่าง ก็เตรียมมาและเตรียมมาเพื่อเพื่อนๆนี่ก็อุตส่าห์ไปไว้ในดินลุงบอกแล้วเธอจะขุดไปไหน กูจะขุดมาให้เขาดู จะมาเปรียบเทียบ อันนี้ป้าอ้อยไปตากมาเพราะว่าป้าอ้อยเตรียมอีกแล้วเพื่อนๆนี้คือหนามขี้วัวที่ป้าอ้อยบอกไม่มีกลิ่น เมื่อกี้มันมีกลิ่นป้าอ้อยก็เลยเอาหนามซาวข้าวไปใส่จุลินทรีย์ใส่ไปแล้วนี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เท่านี้แหละป้าอ้อยใส่เท่านี้ไม่รู้หรอกกี่ซีซีได้เนี่ยแก้วน้ำอย่างนี้ดูจากมือก็รู้เนาะเพื่อนๆแล้วก็จะใส่น้ำนั่นนะไอ้ทั้งซี่ป้าอ้อยข้าวๆนู่นแหละที่ป้าอ้อยใส่เมื่องวดที่แล้วนะที่ป้าอ้อยลดไว้ให้เพื่อนๆดูเนาะนี่มันจะครบอาทิตย์แล้วป้าอ้อยก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดู เนี่ยจะลด แล้วป้าอ้อยสิ่งที่ป้าอ้อยลดขึ้นมานี่เพื่อนๆที่ผสมน้ำวันนั้นลดนะถ้าว่าเพื่อนๆอยู่กับโคนก็ลดโคนแต่ป้าอ้อยน่ะจะลดตามที่มันเนี่ยอย่างกับน้ำที่มันมีขั้นมีอะไรรองอย่างนี้ป้าอ้อยเทออกป้าอ้อยก็นะลดตรงโคนแล้วก็ให้มันอยู่ในขั้นนะก่อนพอมันดูดแห้งแล้วค่อยเติมน้ำใหม่อย่างเงี้ยเพื่อนๆนึกออกปะไม่ใช่ว่าในน้ำมีขั้นแล้วก็ไปเติมให้มันอีกอย่างงี้ไม่ได้เติมแบบนั้นนะจ๊ะเทน้ำทิ้งออกให้หมดเลยในขั้นในภาชนะรองอะ ไข่เยอะก็เหนื่อยหน่อยเนาะ แล้วป้าอ้อยก็เทให้มันอย่างนั้นแหละแล้วพอนั้นก็ลดน้ำแล้วเดี๋ยวมันก็จะซึมจากรากก็ให้มันกินไปแล้วเนี้ยพ่นที่ได้เพื่อนๆ ทำมา1 อาทิตย์นี่ ต้นที่1อันนี้คือนางเสื้อดาวให้ดูที่ฝ่ามือ วันนั้นเนี่ยใบยังเท่านี้อยู่เลยนี่คือรอดไหมที่แทงออกมาเพื่อนๆนี่คือนางเสื้อดาว ใหญ่กว่าเดิมทุกต้นนั่นแหละแล้วก็จะมีต้นที่ป้าอ้อยเพิ่งจะทำคลิปไปเมื่อวานวันซืนนี้ด้วยเราจะมาให้เพื่อนๆดูวันนั้นนะว่าใบแค่ไหนเลยวันนี้ใบแค่ไหนนี้คือนางเสื้อดาวต้นที่1อันนี้คือแม่พันธุ์ป้าอ้อยนะ ไม่ได้ค่าย และนี่คือต้นที่2นางเก่าสุริยา ตอนที่ค่ายเพื่อนๆนี่ใบอย่างนี้เนาะที่ค่ายไปต้นหนึ่งจะรุ่นเดียวกันแล้วเนี่ยใบไม้ที่แทงออกมาเพื่อนๆใหญ่กว่าฝ่ามือป้าอ้อยอีกเพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะ นี่นางเกาสุริยาเพื่อนๆนี่ว่าจะค่ายไม่ค่ายเลยนะจ๊ะ นี่ก็คือป้าอ้อยเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ยังไม่เคยรื้อเลยนะตั้งแต่ซื้อเข้ามาแล้วป้าอ้อยจะให้ดูโคน เนี่ยก็ป้าอ้อยไม่รู้ว่าคิดเองหรือว่ายังไงอะเนาะเพราะว่ามันจะมีกลิ่นชุ่นใช่ไหมพวกกันเนี้ยป้าอ้อยก็เลยคิดว่าแมลงมันอาจจะไม่ชอบกินข้องไงเนี้ยเนาะ เนี่ยก็หลดมาเนี่ยไส้ทุกอันเลยแต่นอนเนี่ย <laughs> นอนนี่ป้าอ้อยไม่รับประกันนอนน้อยมันยังเจาะแต่โคนเนี่ยไม่มีเพียไฟลายแดงแต่ป้าอ้อยก็ไม่อยากพูดถึงที่มันมาเพราะว่าป้าอ้อยเนี่ยข้างๆบ้านกำลังชีดน่าดูเลย เดี๋ยวมันก็จะมาหาบอดซี่ป้าอ้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆนี่คือใบ เนี่ยจากการรดน้ำนี่น้ำมักขี้วัวของป้าอ้อย <coughs> นี่ต้นที่สอง ป้าดดูรากเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้ดูรากของตัวเอง นี่ จะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะเพื่อนๆเลือดต้นเดียวนางเก่าแล้วก็ป้าจอมไว้ไม่รู้นางเก่าหรือหมาเชี่ยว มันขึ้นมาแล้วแหละต้นนี้ต้องค่อยๆยก เนี่ย เพื่อนๆก็เพิ่งจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปแต่วันนั้น ใบเนี้ยมันยังบานไม่เสร็จเพื่อนๆนี่ มันใหญ่กว่าฝ่ามือป้าอ้อยเพื่อนๆนี่ให้ดูนี่ ใหญ่จริงใหญ่จังหนุมานคัดสมาธิ นี่ให้เทียบกับกระทั่งซี่นิ้วเพื่อนๆนี่ เห็นไหมใหญ่กว่าเยอะไหมล่ะ เนี่ยน้ำขี้วัวใบใหญ่แล้วก็แตกกอแทงรอดก็เนี่ยรอดมันนั่นแหละรอดไหมไอ้ใบเก้าวันนั้นป้าอ้อยก็ตัดทิ้งไปแล้วเพื่อนๆนี่คือใบไม้เขาออกมา หู้เคี้ยวนี่ โอ้โหใหญ่ใหญ่อลังช่างอึ๊บนี่ต้นที่สอง ที่สามนะฮี ต่อไปต้นที่สี่นี่ ไม่ใช่ว่าเลือกแต่ใบใหญ่ๆมาที่เลือกมาคือที่มันไม่ค่อยโตแล้วมันแขะมันแก่นอันนี้คือนางวาลีเพื่อนๆเพื่อนๆนี่ ป้าติโท ขี้วัวขี้วัวน้อยๆนี่มีไม้ตอนแรกไม้ครับ บอกว่าไม่ต้องขำ เป็นโรคเลยลุงป้าอ้อยปวดประสาทจะลุงจริง เนี่ยเพื่อนๆจะเนี่ยป้าอ้อยให้ดูเนี่ย แล้วไอ้จากใบเล็กๆเนี่ยมันใหญ่แล้วมันก็แตกกอ แตกกอทั้งนั้น นี่แล้วก็นี่อึ๊บ หนุมานจองถนนป้าอ้อยเพื่อนๆวันนั้นเห็นปะล่ะเนี่ย นี่คือรอดไหมใบไม้นี่เพื่อนๆ โอ้โหดูนี่แล้วนี่มีลูกเต้าลูกเต้าเต็มโค แทงรอดไหมอีกแล้วนะจ๊ะเนี่ยแทงรอดไหมแล้วให้ดูโคนได้เลย ป้าอ้อยก็เลยคิดว่ามันอาจจะเม่นเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยหมายเนี่ยค้ำจริงเนี่ยค้ำในค้ำเสียบไป มันจะได้ไม่โดไม่เด้นี่เพื่อนๆนี่ เห็นป่ะนี่คือใบไม้ใบใหญ่สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องมีไร่ต้นแล้วเนอะอยากจะให้ดูทศกัณฐ์นะ โอ้โหกัดซี่แบบชัดมันยกไม่ไหวมันต้องข้ามไปอีกแล้วนี่จะให้ดู เนี่ยชิ้นผ้าพิษณุกรรมประสิทธิ์เพื่อนๆเนี่ยวันนั้นทำให้เพื่อนๆดูต้นเท่าเนี่ยแล้วเนี่ยดู เนี่ยป้าอ้อยก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าเลยนะเอายอดน้อยนึงเทน้ำในหลังฝก ออกป้าอ้อยก็ผสมน้อยๆแล้วก็ลองยอดไปเพื่อนๆรดน้ำเฮ้ยมันโต เนี่ย ชิ้นผ้านะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ชิ้นแยกแล้วอีชิ้นแยกนอกมีต้นนึงวันนั้นใช่ป่ะที่โตก็เข้าใช่ป่ะเพื่อนๆแต่อยู่อีกโฟมนึงเล็กกว่านี้อีกแต่ไม่ได้เอามาให้ดูขี้เกียจลุก มันเดี๋ยวมันจะเยอะใหญ่เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนี่แหละเพื่อนๆนี่ก็คือผลของการใช้น้ำขี้วัว ไม่ได้โฆษณาเพื่อจะห้าค่าโฆษณาให้ใครก็ขี้วัวมีอยู่ทั่วไปเพื่อนๆที่จะบอกเนี่ยคือให้เพื่อนๆประหยัดไม่ต้องไปห้าอะไรให้ยุ่งยากเวิ้นเหวอนู่นนางลากโซดป้าอ้อยก็แตกรอดอีกแล้วนู่นเห็นปะ แล้วก็ จะให้ดูมันก็ไก่อะ นั่นแหละมันก็คือนั่นแหละมันดีใช้ง่ายๆเพื่อนๆนี่ขนาดไม่ได้ผสมอะไรเลยนะเพื่อนๆถ้าใครที่จะไปผสมผงชูรสไปผสมอะไรต่ออะไรล่ะก็แล้วแต่นั่นแหละตามที่เพื่อนๆเคยผสมกันมันก็คงจะดีกว่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แต่อันเนี้ยไม่ได้ลดอันนี้อยู่ใต้ต้นมะขามไม่ได้ลดอะไรเลยนี่เพื่อนๆดูซะละรู้ มันก็จะแคะแกนๆแต่สีสวย บอนซี่เนี่ยมันยังไงก็ได้มันอยู่ได้เพื่อนๆพูดถึงว่าเนาะมันอยู่ได้เนี่ย ป้าอ้อยกะว่าสิ้นเดือนธันวาจะเปลี่ยนกระถางชุดที่ผ้าชิ้นแล้วจะค่ายเพื่อนเนี่ยเรียกค่ายได้เลยจะไปรู้เลยเนี่ยพิษณุกรรมประสิทธิ์มีโจโฉพิษณุกรรมประสิทธิ์พิษณุกรรมประสิทธิ์โตไหวเพื่อนๆ โตไหวก็โจโฉฮองเฮายังไม่ไหวเลยขนาดผ้าชิ้นใหญ่กว่าแต่ฮองเฮามันโตแล้วมันเป็นพุ่มๆเพื่อนๆนี่แหละป้าอ้อยก็เลยเอาพามาให้ดูความแตกต่างของบอนซี่ตระกูลไก่นะจ๊ะบอนซี่ตระกูลไก่แล้วก็ประโยชน์ของน้ำขี้วัวมากของเราเพื่อนๆใส่อะไรก็งามใส่อะไรก็ดีแต่เราใส่อย่าใส่เยอะเกินไปอย่าใส่น้อยเกินไปเยอะมากก็ไม่เกิดประโยชน์น้อยจัดประโยชน์ก็ไม่เกิดนะเพื่อนๆทำอะไรต้องให้มีแต่ความพอดี ให้มันพึ่งตัวของมันเองบ้างเป็นซี่ธรรมชาติบ้างนี่มีนอนกัดบ้างอะไรบ้างก็ปล่อยมัน บอนซี่เขาก็ช่วยของเขาเองเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆแค่นี้แล้วก็ใครที่อยากจะ F บอนซี่ป้าอ้อยก็โทรมาถาม add ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมาได้ที่ 0981313432 หรือจะอะไร add อะไรนะถ้าเราเป็นเพื่อนกันทาง Facebook ทุกช่องทางแหละแล้วป้าอ้อยก็จะมีเบอร์อยู่เบอร์เดียวแค่นี้เพื่อนๆจะติดต่อป้าอ้อยได้ Facebook ของป้าอ้อยก็ชื่อณัฐวรรณ ลิ่มช่ำเป็นภาษาไทยเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษวะแต่ป้าอ้อยตั้งไว้เป็นภาษาไทยนะเพื่อนๆนั่นแหละ add มาได้คุยได้เพื่อนๆสอบถามได้ทุกอย่างเลยจ้ะ สุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้เพื่อนๆเมื่อวานไข่ถูกหวยไหม ป้าอ้อยได้นะจ๊ะ08เพื่อนๆถ้าว่าเลขเด็ดมาจากไหนไม่ได้ได้มาจากไหนเราก็บอกแล้วงวดละใบก็พอแต่วันนี้เอามาโชว์ไม่ได้เพราะให้ลุงไปขึ้นตังค์เพื่อนๆจ้ะไอเรื่องห้องเรื่องเมื่อวานก็กำลังนั่งจะค่ายกระเป๋าก็จะค่ายกระเป๋าเข้ามาเก็บค่าท่านเพื่อนๆ ท่านบ้านป้าอ้อยลูกละ200 บาทนะเข้ามาเก็บ200ป้าอ้อยก็200ก็หันไปเห็นท้ายรถเข้าแล้วไอ้หลานชายป้าอ้อยนะ เอ้ยไม่ใช่หลานชายแฟนที่ว่าแฟนบอกรักมากนะเขาตายอายุ38 38กี่เดือนไม่รู้จะเข้ากับว่ามาอายุ39แล้วแต่ตอนนี้ป้าอ้อยอ่ะก็ชอบ8ไงเพราะว่าเกิดวันที่8ก็ชอบ8ไม่รู้เล่นหวยอะไรก็ชอบติด8ก็เลยว่าอุ้ยมันตายต้องใส่0 038โอ้ยมันคงไม่ออกหรอกใครๆก็ต้องเล่น38เยอะกูว่าไม่ออกหรอกนึกเองในใจเพื่อนๆตอนนี้แต่ลุงคนนี้เขามาเก็บค่าท่านพอดีเพื่อนๆหั่นตูดรถมามัน308โอ้ยมันตรงกูเอาเว้ยนั่นแหละก็โทรห้าลอตเตอรี่ พอดีได้พอดีเลยได้เลยได้ใบหนึ่งมีพอดีเลย ถ้าไม่มีก็กล้าเล่นนั่นแหละ <laughs> เล่นอย่างที่เราว้ากันแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะอันนี้มันไม่มีพอป้าอ้อยบอกแล้วไม่เล่นเยอะไม่ได้เลขอะไรดีเด้ เลขที่ตั้งใจก็เลยได้นั่นแหละให้ลุงไปขึ้นตังค์แล้วจ้ะเพื่อนๆเอาละสุดท้ายในข้อเพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดอะไรก็ให้ส้มป้าธนานะเพื่อนๆนะถ้าป้าอ้อยพูดผิดพังพลาดประการใดหรือแนะนำไอ้ใกล้ตัวนั้นตัวนี้จริงไม่จริงยังไงก็เยียดทื่อโทษโกรธเลยนะแต่มันก็เรื่องจริงจ้ะแล้วเนี่ยใกล้อมรินทร์นี่คือใกล้อมรินทร์นะจ๊ะใครจะรับป้าอ้อยก็มีค่ายนะมีค่ายอยู่ซ่องต้น นะถ้าใครสนใจทักป้าอ้อยมาได้เลยนี่200 บาทพร้อมหัวเพื่อนๆอ้าวมีหัวเพื่อนๆแล้วก็บอนซี่ก็ยังพอมีอยู่อันนี้พิษณุกรรมประสิทธิ์เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาค่ายจะค่ายมันยกชุดแล้วแหละจะต้องเอาไปด้วยกันไม่สนใจแหละป้าอ้อยจะค่ายมีพิษณุกรรมประสิทธิ์มีโจโฉเพราะมันเป็นบอนชินผ้าป้าอ้อยยากจะค่ายไปด้วยกันมีพิษณุมีโจโฉมีฮองเฮามีไก่สุดสงวน4ตัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าอ้อยจะจัดสุดจัดเซตค่ายเพื่อนๆเพื่อนๆรอได้เลยแล้วก็ต้องเอฟ <laughs> ถ้ามานั้นเพื่อนๆก็เอฟแต่อันนี้เดี๋ยวไม่มีใครเอฟฮองเฮาป้าอ้อยแล้วไม่ได้หรอกป้าอ้อยจะค่ายไปเป็นชุด เนาะก็ให้คอยรอเนี่ยก็มันใสอันนี้คือใหญ่ใหญ่สุด อันเล็กๆลงมามันก็เนี่ยเล็กแค่นี้แหละมันไม่ได้เล็กมากมายหรอกเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมาค่ายเพื่อนๆค่ายจัดชุดมันเลยค่ายมันเล็กๆอย่างนี้แหละจะได้มีพื้นที่วาง <laughs> จะได้ไม่ต้องขยายออกไปอีกอยากจะอยู่แค่นี้ให้มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆให้มันแดงอลามเงี้ยชอบเพื่อนๆสุดท้ายนี้ป้าอ้อยต้องไปแล้วแหละแดดออกแล้ววันนี้ป้าอ้อยข้อไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า